ในดินแดนถิ่นอีสาน เมืองโคราชไม่มีเพียงแต่ประวัติศาสตร์อันยาวนาน หากยังเป็นแหล่งรวมภูมิปัญญาไทยที่งดงาม หนึ่งในนั้นคือ ผ้าไหมโคราช มรดกจากรุ่นสู่รุ่นที่ถักทอด้วยหัวใจและความปราณีต ผ้าไหมโคราชมีต้นกำเนิดจากอำเภอปักธงชัย ดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องของการทอผ้ามัดหมี่ ลวดลายที่แฝงไปด้วยความหมาย และเรื่องราวของชุมชนทุกผืน คือศิลปะที่มีชีวิต เราจะมาดูขั้นตอนการผลิตผ้าไหมกันนะคะ กว่าจะมาเป็นผืนผ้าต้องผ่านหลายขั้นตอน เริ่มจากการเลี้ยงไหม หนอนไหมจะถูกเลี้ยงด้วยใบหม่อนสดๆทุกวัน เพื่อให้ได้รังไหมที่สมบูรณ์ที่สุด เมื่อรังไหมพร้อมจึงเข้าสู่ขั้นตอนการสาวไหม โดยนำรังไหมมาต้มแล้วค่อยๆสาวเส้นไหมด้วยมือ เป็นการที่ต้องอาศัยความชำนาญและความใจเย็น ต่อมาคือการย้อมไหม ช่างฝีมือจะใช้สีจากธรรมชาติ อย่างเช่น เปลือกไม้ ใบไม้ หรือคั่ง เพื่อให้ได้สีที่งดงามและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายคือการทอผ้าด้วยกี่ทอผ้าแบบพื้นบ้าน ผสานลวดลายแบบดั้งเดิม เช่น ลายลูกแก้ว ลายหมี่ ลายก้านต่อทุกจังหวะทอ เต็มไปด้วยจิตวิญญาณของช่าง ในแต่ละเส้นไหมมีทั้งความรัก ความอดทน ความภาคภูมิใจของคนโคราช ผ้าไหมจึงไม่ใช่แค่สิ่งทอ แต่คือเรื่องราวแห่งชีวิต และศิลปะที่มีลมหายใจ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา ในเรื่องราวของผ้าไหมของดีโคราช อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ เพื่อส่งต่อความงดงามนี้ให้อยู่ตลอดไป ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ